สวัสดีค่ะ วันนี้กายจะมาเล่าเรื่องว่าเริ่มศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตยังไงนะคะ กายเริ่มทำงานเกี่ยวกับอาหารจากการเป็น food stylist หลังจากที่เรียนจบ มหาวิทยาลัยศิลปศาสตร์แล้วก็ไปต่อโรงเรียนทำอาหาร ตอนแรกเนี่ยค่ะก็เริ่มทำอาหารโดยการ ทำอาหารให้ดูสวยงามมี ทามีพายมีพายามีอะไรพวกนี้ค่ะลงบน magazine บนในอินเทอร์เน็ต แล้วคนก็ มาจ้างเราร้านอาหารบ้างให้ทำเมนูให้ออกแบบอาหารให้ ก็ทำประมาณปีหนึ่ง แล้วเริ่มรู้สึกว่า อาหารหรือสิ่งสวยงามที่มันอยู่บนกระดาษอยู่บนจอภาพเนี่ยครับ มันทำให้คนกินเยอะขึ้นทำให้คนอยากอาหารมากขึ้น แต่ เรารู้สึกว่ามันไม่มีคุณค่าอะไรเราไม่ได้รู้สึกว่า มันตอบโจทย์อะไรเราบ้างในชีวิตแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมคนเราต้องเสียเงินเยอะขนาดในการที่จะกินอาหารที่มันดีมันสวยงาม ก็เลยทำ research ดูว่าเอ๊ะมันจะมีที่ไหนที่เราสามารถไปแล้วเราได้เรียนรู้ว่า เราจะส่งต่อ ข้อความหรือ message อะไรให้คนได้เข้าใจถึงเรื่องอาหารได้มากขึ้น ก็เลยเจอที่นี่ค่ะ มหาวิทยาลัยชื่อ University of Gastronomic Sciences อยู่ที่อิตาลีนะคะ ตั้งอยู่ในเขต การทำไวน์บาโรโลค่ะดังมากของอิตาลี ก็ได้ทุนการศึกษาค่ะจากพ่อกับแม่ ตอนที่เรียนที่นู่นนะคะก็ไปเรียนปริญญาโท ด้าน มนุษยวิทยาด้านอาหาร สิ่งที่ศึกษาเรียนรู้ก็มีตั้งแต่ ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอาหารศิลปะ การออกแบบอาหารแล้วก็เรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ ก็นี่วิวรอบๆมหาลัยก็เป็นประมาณนี้ ก็ได้เรียนตั้งแต่การเข้าแลบดมกลิ่นบ้างทานอาหารบ้าง taste ไวน์บ้างชีสบ้าง ก็บางวัน taste ไวน์ประมาณ20ขวด อย่างที่รู้ก็จะมีว่ารสชาติเหมือนสตรอเบอรี่เลยรสชาติเหมือน fennel เลยต่างๆเนี่ยค่ะก็ได้เรียนรู้ตรงนี้ บางครั้งก็ได้ชิมชีส บางครั้งก็20ชนิดบ้างใน1วัน ก่อนหน้านี้ครับเราทำให้อาหารมันดูสวยงามมาตลอดตอนที่ทำงาน เอามาทำเค้กบ้าง เอามาทำ พิซซ่าบ้างต่างๆนะคะแต่ไม่เคยได้ดูเลยว่า raw material หรือว่าวัตถุดิบเนี่ย มันบางครั้งคนอาจจะไม่ได้มองว่ามันสวยงามอย่างเงี้ยครับมีราขึ้นมีอะไรเต็มไปหมดเลย ตอนที่อยู่ที่นู่นก็ได้ใช้เวลาศึกษามันชิ้น แต่ละชิ้นไปเรื่อยๆนะคะว่า มันมีอะไรบ้าง แต่นอกจากที่จะได้เรียนเรื่องของหน้าตาหรือว่า origin ประวัติของอาหารแต่ละชนิดเนี่ยได้เรียนอีกเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์เราได้ แล้วก็ เอาสิ่งเหล่านี้ไปบอกคนอื่นได้ด้วยก็คือเรื่องของความยั่งยืนทางอาหาร ก็อย่างเงี้ยค่ะในรูปนี้ก็คือ Adrian Resai เขาได้เขียนว่า "Tell the world what's happening here" ในรูปเนี่ยค่ะในเน็ต ก็เป็นรูปของฟาร์มปลาแซลมอน มีเยอะมากเลย มันก็บอกเพื่อนมันที่ปลาที่อยู่นอกเน็ตเนี่ยว่า ลองไปบอกทุกคนในโลกนะว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น เมือง Thai อะนะคะตอนนี้ถ้าทุกคน ได้เห็นทุกคนก็จะพูดว่าเราต้องกินโอเมก้า 3 เราต้องกิน น้ำมันตับปลาเราต้องกิน ปลาให้มากเพราะมันมีไอโอดีนมันทำให้เราฉลาดขึ้น แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า มันบอกเราแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า หรือการที่เราจะฉลาดขึ้นเนี่ย มันทำร้ายอะไรบ้างอยู่ในโลกของเรา ท้องทะเล การที่เราต้องใช้อวนอันเล็ก ๆ ใช้เชื้อเพลิงมาก ๆ ออกไปเดินเรือไปไกล ๆ ลากอวนทำลายหน้าดิน หรือว่าต้องขุดน้ำมันมาเท่าไหร่ เพื่อให้ เราได้ ปลาเหล่านี้มากินนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยค่ะนอกจากการที่ ได้ศึกษาเรื่องของ ความยั่งยืนทางอาหารเนี่ยก็ได้พูดคุยกับคนหลายคนว่าในอดีตเนี่ยคนเขากินกันยังไง คนเขาเคยใช้วัตถุดิบที่ต่างจากปัจจุบันยังไงบ้าง ทุกคนจะเริ่มประโยคนี้ค่ะ มันเคยเป็น it used to มันเคยเป็นแบบนี้ มันเคยเป็นแบบนั้น มะเขือเทศค่ะ หลายๆคนอาจจะมองว่า โอ้นี่สวยมาก มันลูกเท่ากันหมดเลย สีแดงใส กิ้ง สมัยก่อนฮะมะเขือเทศ มันไม่ได้หน้าตาเหมือนกัน มันแตกต่างกัน มันมีทั้งหยักบ้าง เรียบบ้าง เหลืองบ้าง เขียวบ้าง แดงบ้าง ม่วงบ้าง เพราะว่ามันไม่ได้ถูกใส่ยาฆ่าแมลง มันไม่ได้ถูกเร่งให้ออกทั้งปี ไม่ได้ต้องเร่งให้ตอบสนองว่าในซูเปอร์มาร์เก็ต1ตันจะต้องหนึ่ง shelf ต้องวางให้ครบ และไม่เคยขาดตอนเลย นี่คือวาเลนติน่าค่ะ ใกล้โตในกรุงเทพนะคะเช้ามาก็กินกับข้าวที่ฟู้ดแลนด์นะคะแล้วก็ กินมะเขือเทศกินอะไรเงี้ยแต่มันไม่เคยอร่อยเหมือนกับตอนที่ได้ไปกินในสวน มะเขือเทศของตัวนี้ค่ะชื่อว่า Pomodoro di Apendula ก็คือมะเขือเทศที่เขาแขวนไว้ เขาไม่ได้ใส่ยานะคะ แต่เขาคนโบราณเนี่ยเขาคัดสรรพันธุ์ออกมาให้ได้พันธุ์ที่เปลือกหนาขึ้นสามารถเอามาแขวนไว้เหมือนกระเทียมเนี่ยค่ะแล้วก็ ห้อยมันไว้อย่างนี้แล้วมันสามารถอยู่ได้ตลอดทั้งฤดูหนาว มันคือภูมิปัญญาท้องถิ่นมันคือภูมิปัญญาที่คนตั้งแต่อดีตเนี่ยสั่งสมมา แล้วก็เหมือนคุณยายคนนี้ครับวาเลนติน่าอยากให้ ลูกๆหลานๆเนี่ยค่ะได้ทานของที่มันปลอดภัยมันมีประโยชน์ แล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้ทำลายเรา กลับมาที่เมือง Thai นะคะหลังจาก2ปีที่เรียนที่อิตาลีก็ได้มาทำงานที่เชียงใหม่ ทำงานกับซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งนะคะ ริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ได้ทำโปรแกรมหลายๆอย่างอย่างเช่นผัก5สีซึ่งได้แบ่งผักเป็น5อย่างเพื่อ ให้คนได้รู้ว่านอกจากผักออร์แกนิกแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางไป ในต่างจังหวัดของเชียงใหม่ต่างอำเภอบ้างนะครับว่า ผู้ผลิตของเราชาวบ้านหรือชาวนาที่เขาส่งผักเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเป็นออร์แกนิกมันเป็นยังไงบ้างเขาผลิตอะไรบ้างแล้วเขากินอะไรบ้าง มันช่างต่างจากอาหารในซูเปอร์มาร์เก็ตมากเลยค่ะอันนี้เป็นรูปจาก ชุมชนแม่ลันคำนะคะอยู่ที่สะเมิงเป็นคนปกากยอ ข้าวที่เขากินนะคะมันไม่ใช่ข้าว หอมมะลิ ที่เราต้องผลิตให้ได้หลายๆตันเพื่อส่งออก มันเป็นข้าวพันธุ์เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะ พันธุ์ไก่แจ้ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าภาษาปกากยอเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก็ตรงนี้ครับมันเป็นแค่ข้าวพันธุ์ที่เขาปลูกในท้องถิ่นแล้วก็ รับประทานกันไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ใส่อะไร แล้วก็เนี่ยค่ะ เห็ดหลายชนิดสมุนไพรหลายๆชนิด สิ่งที่ได้เรียนตอนที่อยู่อิตาลีอีกอย่างวิชาหนึ่งที่ชอบมากคือประวัติศาสตร์ด้านอาหาร เหมือนที่หลายๆคนพูดนะชีวิตของเรามันประกอบไปด้วย ปัจจัย4อาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยยารักษาโรค อาหารในอดีตนะครับมันไม่สามารถแยกได้ระหว่างยารักษาโรคกับอาหาร เวลาเขารู้สึกป่วยอะฮะคนสมัยก่อนเขาแค่เดินเข้าไปในป่าเดินเข้าไปในหลังบ้านของเขาแล้วเลือกมาว่า อันนี้ทานอะไรได้บ้าง มะเขือลูกเล็กๆที่สามารถรักษาโรคท้องร่วงได้เพราะมีแทนนินสูง ไข่ซึ่งให้โปรตีน สมุนไพรรสขมที่เป็นยา หลายอย่างเนี่ยค่ะ แล้วถ้าดูไปอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ ต้องออกแบบจานชามหรือว่าแพคเกจจิ้งใดๆเลย เนื่องจาก ของที่ใช้อยู่บนจานเนี่ยทุกอย่างก็ย่อยสลายด้วยธรรมชาติ ชีวิตคือธรรมชาตินะคะตามที่เขาได้แสดงออกให้เราเห็น เนี่ยค่ะพวกนี้ แล้วก็กลับมาอยู่กรุงเทพนะคะหลังจาก2 ปีปีกว่าๆที่ทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ จากชีวิตที่เราเคยไปดูชาวบ้านว่าโอ้เขากินอะไรได้หลากหลายเขาเดินออกไปได้ จะกินอะไรเขาก็เลือกออกมาจากในความรู้ที่เขามีเกี่ยวกับป่า กลับมาดูที่กรุงเทพ รู้สึกว่าชีวิตนะคะมันเหมือนอยู่ในกรงไก่ ถ้าเขาบอกว่า you are what you eat กลายว่าคนกรุงเทพหลายๆคนหรือคน Thai หลายๆคนก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะว่าเราก็กินไก่ที่อยู่ในกรงแบบนี้ คือ เรากินอาหารที่เราคิดว่ามันมีประโยชน์ต่อเรา มันมีคุณค่ากับเราแต่เราไม่รู้เลยว่า จริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องการมัน เหมือนไก่พวกนี้ค่ะ หันหน้าไปทางเดียวกันกินอาหารจากรางที่เขาเทให้ สุดท้ายก็ถูกเชือดให้เรากิน ราชพาเทลนะคะเป็นคนที่กายชอบอีกคนหนึ่งแล้วก็ inspiring มากก็คือเขาบอกว่าการที่เราได้กินอาหารราคาถูกแบบนี้ค่ะเป็นเพราะว่าเราเป็นแรงงานราคาถูก เราต้องการ การดูแลรักษาที่ราคาถูกต้องการอาหารราคาถูกเพราะเราอาหารราคาถูกต้องการพลังงานเพียงเล็กราคาถูกเพื่อไปการผลิต ต้องการสิ่งรอบตัวหรือธรรมชาติราคาถูกเพื่อให้มีชีวิตถูกๆอะค่ะ เนี่ยค่ะคือสิ่งที่เรากำลังดำเนินไปแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่มะเขือเทศที่อัดสารเคมีให้มันดูแดงขนาดนี้ปลาแซลมอนที่ถูกเลี้ยงในฟาร์ม ที่ให้ทั้งยาปฏิชีวนะ ให้อาหารที่ไม่มีคุณค่า และไก่ที่สามารถโตได้47วันแล้วเราสามารถมากินได้เลย แต่ถ้าเรา pay attention นะถ้าเรามองลงไปลึกๆนะคะแล้วดูว่า สิ่งที่เรากินเนี่ย เราต้องเลือกแค่ไหนเรามีคุณค่าแค่ไหนกับตัวเรา ต้องใส่ใจกับมัน เนี่ยนะครับเป็นอาหารที่กำลัง เป็นความนิยมมากในเมือง Thai ถ้าเราออกไปตาม ท้องถนนก็จะเห็นว่าอินนี้เขาขายซูชิกันชิ้นละ5บาทและ10บาทนะคะ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นของจริงเลยไข่เนี่ย ก็อยู่ในแกลลอนนะครับเหมือนไข่ปลอมเทออกมาแล้วทำเป็น ไข่หวานปลา ปูอัดซึ่งจริงๆคือปลาอะไรก็ไม่รู้เอามาผสมกันใส่สีผสมอาหาร แต่ถ้าเราใส่ใจกับสิ่งที่เรากินนิดหนึ่งนะคะ เราอาจจะมีสิ่งนี้ในอนาคต ต่อไปยังมีอยู่ อาหารที่เรารู้ว่ามันมาจากไหนมันมีคุณค่ายังไงกับเรา มันมีประโยชน์ยังไงแล้วมันก็สวยงามกว่า อาหารที่มันดูปลอมๆแบบนี้นะคะ เอาหวังว่าทุกคน จะใส่ใจกับสิ่งที่เรากินศึกษาและเรียนรู้ให้มันมากขึ้น แล้วก็พยายามเปลี่ยนจากตัวเองว่าการที่ ทานอาหารราคาถูกแต่ว่าไอ้ความที่มันราคาถูกนั้นมันทำร้ายเราเท่าไหร่ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ทานอาหารดีๆ แล้วก็ สามารถแชร์ประสบการณ์เหล่านี้ให้กับผู้อื่นได้ขอบคุณมากค่ะ